โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วต้องกระซิบก่อนว่าเขา
ตั้งฝั่งนู้นหมดอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่แน่ใจว่าเจอของดีหรือยัง
วันนี้ไม่ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้คือของเราปกติสมาคมที่มางานสามพันตัวจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
กำลังคุยอยู่ อย่าเพิ่งเสียงดังเดี๋ยวไก่ตื่น
ครับผม
ได้อะไรบ้างครับพี่ออส
ฮะ
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ทักทายพี่สมชายท่ามะกาก่อน
อ่า อ่าสวัสดีครับพี่สมชายครับ
อ่าแล้วก็ อันนี้อย่างน้องคนนี้น้องหนึ่งนี่
สวัสดีครับ
มาจากนู่นจังหวัดกาญจนบุรี
มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
จังหวัดกาญนี่จากนี้ไปไกลไหมครับ
จากนี้ไปจังหวัดกาญก็ประมาณสักสี่สิบกิโล
อ๋อสี่สิบห้าสิบโลครับแล้วคุณพี่มีแผงพระอยู่ที่นี่ไหมครับ
ใช่
อ๋อมีครับ
อ๋อมีแผงพระอยู่นี่เหมือนกัน
แต่ผมผมผมมาเปิดอย่างเงี้ยประจำ
อ่า
หมายถึงอันนี้แผง
แต่ ไม่ใช่นี่ของเพื่อนแต่วันนี้ไม่ได้มาจะมาวันงานนะ
จะมาวันงาน
ครับ
ผมเห็นพี่เดินซื้อตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
<laughs> ซื้อทุกนัดครับ
ช้อปปิ้งอันนี้เขาเรียกช้อปปิ้งไหม
เขาเขาจะตีความหมายอย่างนั้นคือช้อปปิ้งเนี่ยเอาไปเอาไปใช้แต่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้คือมาหาขุมทรัพย์เพื่อเอาไปออกต่อให้ได้มูลค่ามากขึ้น
เอาไปใช้ อ๋อ ก็เรียกว่า อ่าอะไรนะจะเรียกว่า
มันมันมีความซับซ้อนอยู่ในนี้เดี๋ยวซับซ้อนยังไงเดี๋ยวเราลองดูกัน
เหมือนกับ อ่าฮะฮะ โอ้โหมันลึกมากเลยเนาะ
อ่าใช่ถึงบอกว่าวงการนี้เข้าถึงยากแต่ไม่ใช่เข้าถึงไม่ได้
อ่ะฮะ
อ่ะ
คนอื่นก็เข้าถึงได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คุณพี่ซื้อพระมากี่ปีแล้วครับซื้อขายพระอยู่อยู่ในวงการนี้
ก็ สิบสิบแปดปีนะสิบแปดปีนะ
สิบแปดประมาณสิบแปดปี
สิบแปดปี
ช่วงแรกๆเป็นไงพี่ช่วงครั้งแรกเลยพี่ลองเล่าประสบการณ์ครั้งแรก
ก็ ก็ ก็
การซื้อพระครั้งแรก
ขับขับมอไซค์เวฟเนี่ยฮะต้องมาหาซื้อพระตามแผงข้างทาง
อย่าบอกนะว่าตอนนี้ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาขับแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คันเดียวด้วยหลายคันด้วย
อ่ะฮะจริงดิ
อ่ะจริงครับทุกวันนี้พี่เขาเพิ่งทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไป
อ่า
อ่า
ครับ
ใช่ครับนี่ดูเลทที่ใส่นี่นี่ทองคำแท้นะครับ
ก็ชุบชุบมา
อ่านี่ทองคำแท้นะครับนี่ทองคำแท้
อย่า ไม่ใช่พี่โอ๊ตอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นอันตรายไปด้วย
อ๋อ
อ่ะจริง ครับคือถามว่าในในอาชีพตรงเนี้ย
ครับ
คือมีคนที่เข้ามาอยู่ในอาชีพตรงนี้แล้วทำเป็นรายได้ ให้กับชีวิตได้จริง
ครับ
ครับเขาเรียกว่าอาชีพที่ไม่มีปริญญาแต่ทรงพลัง
อืมช่วงช่วงใหม่ๆพี่ช่วงที่เดินพาครั้งแรกเนี่ยล้มลุกคลุกคลานไหมตอนที่เรายังไม่มีประสบการณ์
โอ้โห ทั้งทั้งล้มทั้งลุกเลย <laughs> ล้มกับลุกไม่ขึ้นก็มีฮะ
เกือบลุกไม่ขึ้นนี่แปลว่าไงเจ็บมาก
ก็ก็บางทีแบบมันเริ่มเริ่มต้นอ่ะคือมันไม่มีทุนไม่มีอะไรอะฮะ
ครับ
พอไม่มีทุนแล้วเนี่ยมันต้อง มันต้องออกแต่เช้าทุกวันน่ะ
ครับ
อืมต้องตื่นก่อนไก่โฮอ่ะ
อ๋อเพื่อไปดูของ
ครับแล้ว ใช่ก็ต้องมาเดินดูอย่างเงี้ยฮะบางครั้งก็แต่การดูพระเนี่ยหนึ่งมันมันต้องเป็นเลยอะฮะ
ครับ ครับ
และอีกอย่างการการเดินดูพระเนี่ยมันต้องมีความรู้อะพอเราเป็นแล้วเราจะได้เปรียบคือแบบ
ครับ
เรารู้ว่าอันเนี้ยคือถ้าถ้าคนอื่นไม่รู้อะ
ครับ
แต่ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราสามารถซื้อได้ในราคาที่ว่าหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งตรงนั้นคือต้นทุนถูกแต่วันแต่พอเราไปเจอคนที่เขาเป็นจริงเงี้ย
ครับ
เราไปให้อย่างสมมติว่าโอ๊ตเขาเป็นอย่างเงี้ยสมมติเป็นกิ่งวัตถุทัศน์อย่างผมซื้อมาห้าร้อยเงี้ย
ครับ ครับ
ผมให้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเอาห้าหมื่นแล้วกันเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นไปได้อะฮะ
อ๋อ
ใช่
หมายถึงว่าเราช่วงแรกเราเราเราอาจจะพอรู้รู้รู้ว่าว่าเป็นกิ่งวัดสุทัศน์แต่อาจจะยังดูแท้หรือไม่แท้อย่างนี้ไหม
ใช่ ใช่ใช่
คนขายอ่ะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
คนขายไม่รู้หรอก
คนขายไม่รู้
ถ้าคนขายรู้เขาก็เปิดเต็มแต่ถ้าคนขายไม่รู้เนี่ยก็เป็นโอกาสของคนที่เดินหาอย่างพวกเราเนี่ยของเซียนพระเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เขามาเดินหากันเนี่ย
อ๋อฮะ
อ่าเขาก็มาหาพระจากคนที่รู้ไม่เท่าเขา
ครับ
ผมจะบอกว่าองค์ความรู้เนี่ยต้องมีมาก่อนเพื่อองค์ความรู้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ไปใช้ประกอบอาชีพ
ครับ ครับโอ้โหเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นอาชีพที่ผู้ซื้อมีความรู้มากกว่าผู้ขาย
อ่าครับ
ได้เปรียบ
จริงๆบางครั้ง
แต่ก็ไม่ไม่แน่เสมอไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ก็บางทีก็กลับกัน
กลับการหมายความว่าคนผู้ซื้อเนี่ยอาจจะอาจจะรู้ยังไม่เยอะ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
แต่ออกสนามก่อน
ครับ
ไปเจอของเก๊ฝีมือเข้า
อ่าฮะอ่า
อันนั้นคือคนขายเนี่ยรู้ว่าเก๊
ครับ
สมมุติว่าราคาเต็มๆเนี่ยห้าหมื่นแต่คนขายเนี่ยรู้ว่าเก๊คนขายเปิด
ครับ
หมื่นห้าเขาเรียกราคาวัดใจให้ชวนสนใจที่จะซื้อ
อ่าฮะ ครับ
อาจจะต่อรองจบกันไปที่ เจ็ดพัน
ครับ
คนซื้อเนี่ยกำเจ็ดพันไปขายได้ห้าหมื่นแต่จริงๆเก๊อันนี้คือคนขายคือผู้ชนะ
เจ๊ <laughs> อันนี้ใช่ไหมพี่ที่เรียกว่าเจ็บแรงอ่ะ <laughs> อันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับวงการนี้มีเสน่ห์
ครับ
ต่อไปนี้ผมจะใช้คำว่าวงการพระเนี่ย เข้าถึงยาก
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเข้าถึงไม่ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะให้กับท่านผู้ชมอ่าครับผม
ครับ อ่าโอเคนี่นี่ช็อตแรกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปข้างในผมว่ามีอะไรน่าสนุกกว่านี้เยอะ
อ่ะขอบคุณพี่สมชายมากๆครับครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ